หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภาวีรับสายยินดีให้บริการค่ะ ลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามด้านใดคะ
พี่ค่ะบ้านหนูไฟดับค่ะ หนูอยู่คนเดียวพ่อกับแม่หนูยังไม่กลับค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คนเก่ง แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
หนูอยู่ที่อยุธยาอำเภอภาชีค่ะ เย้ ไฟมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ช่วยตรวจสอบวันครบกำหนดชำระค่าไฟให้ด้วยค่ะ
รบกวนรอสักครู่นะคะ วันครบกำหนดชำระคือวันนี้ค่ะ เพื่อความรวดเร็วแนะนำให้ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คุณผมอยู่ที่สถานีโวลต้าตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมถึงชาร์จไม่ได้สักทีล่ะครับ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ รบกวนลูกค้าลองขยับหัวชาร์จ แล้วหน้าจอตู้โวต้าจะแสดงสถานะ Connect ค่ะ
Connect แล้วครับ
ลูกค้าต้องการให้ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ไม่มีครับผม
หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ทุกปัญหาของคุณ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ยินดีแก้ไขและพร้อมเต็มใจให้บริการไม่ว่ากลางวันและกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย และสามารถเลือกช่องทางการติดต่อที่สะดวกสำหรับคุณผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทาง Live Chat ที่ chat dot pea หนึ่งหนึ่งสองเก้า dot com Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA และ Twitter การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือทางอีเมล หนึ่งหนึ่งสองเก้า at pea dot co dot th และแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus สะดวกง่าย ครบทุกเรื่องราว คุณยังสามารถใช้งานและตรวจการทำงานว่าดำเนินการถึงขั้นตอนไหนมีความสะดวกและรวดเร็ว เพื่อความสะดวกเตรียมหมายเลขของผู้ใช้ไฟฟ้า ชื่อและสกุลก่อนโทรแจ้ง หนึ่งหนึ่งสองเก้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center บริการด้วยใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center